ชลบุรีและพัทยา เมืองตากอากาศยอดนิยมใกล้กรุงเทพที่พวกเราคุ้นเคย ในวันนี้มีมุมมองใหม่อะไรมาอัปเดตกันบ้าง ติดตามผมได้ในตอนนี้เลยครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ชายหาดพัทยาเหนือนะครับ ตอนนี้ถนนเส้นเลียบชายหาดพัทยาเนี่ยมีการเอาสายไฟฟ้าลงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ทัศนียภาพสวยงามมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ใครแวะมาพัทยานะครับ แวะมาถ่ายรูปกันได้ครับ ชายหาดพัทยาได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่การเพิ่มพื้นที่ชายหาดให้กว้างใหญ่ และเป็นระเบียบมากขึ้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะกลับมา ถนนเลียบหาดก็ดูสะอาดเรียบร้อยมากอีกด้วยครับ ทุกเช้าผมชอบตื่นมาออกกำลังกาย ซึ่งริมหาดพัทยามีทางวิ่งที่กว้างขวาง สะดวกสบายมากครับ วิ่งเสร็จก็มาทานอาหารเช้าที่โรงแรม สดชื่นมากเลย จริงๆ ตอนนี้คนมาอยู่ที่พัทยานานขึ้นนะครับ เพราะโรงแรมแถวนี้เนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มานั่งทำงานจากนี่ก็ได้ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ ออกมาตลอดปีอีกด้วยครับ หากใครไม่ได้พักริมหาดก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็นวิวทะเลนะครับ เพราะตอนนี้เขามีจุดชมวิวแห่งใหม่สุดปัง ที่เห็นวิวพัทยาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ เป็น rooftop ที่ผมว่าออกแบบได้เก๋มาก มีจุดถ่ายรูปสวยๆเต็มไปหมด ในวันที่อากาศดีแบบนี้นะครับ สั่งเครื่องดื่มมานั่งจิบชมวิวเพลินๆ ฟินมากครับ ที่นี่เขามีบาริสต้ามา drip กาแฟให้ดื่มแบบช้าๆ จริงๆ กลิ่นของกาแฟสดเนี่ยช่วยให้เราอารมณ์ดีขึ้นมากเลย จริงไหมครับ เลยพัทยาใต้มานิดเดียว เราก็จะมาถึงหาดจอมเทียน ซึ่งต้องบอกเลยว่ามาเห็นแล้วต้องร้องว้าว เพราะชายหาดได้รับการปรับภูมิทัศน์ให้กว้างขึ้นมากครับ รู้สึกเหมือนชายหาดที่มีชื่อเสียงหลายแห่งในต่างประเทศเลยครับ มาตอนเย็นๆ แสงอาทิตย์อ่อนๆแบบนี้ สวยอย่าบอกใครเลย หรือใครอาจจะวางแผนมาทานอาหารเย็น พร้อมชมพระอาทิตย์ตกแบบผมในวันนี้ก็ได้นะครับ ในพัทยานะครับก็จะมีร้านนั่งสบายๆนะครับริมหาดอยู่หลายร้านด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Under the Sun นะครับเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมอนันต์อนันต์นะครับ วันนี้ก็ดีใจมากได้มาชมพระอาทิตย์ตกวิวสวยๆนะครับที่นาจอมเทียนแห่งนี้นะครับ ก็เลยสั่งอาหารเบาๆมาทานพร้อมกับชมวิวนะครับ อืม อืม ใกล้กับพัทยาคือศรีราชา อำเภอที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็น Little Osaka ของเมืองไทย วันนี้ผมมีโอกาสได้มาพูดคุยกับคุณหมอเล็ก ว่าทำไมชาวญี่ปุ่นถึงหลงรักศรีราชามากครับ
ศรีราชานะคะเราเป็นเมืองนิคมอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ
ผูกพันกับเรามากที่สุดคือญี่ปุ่นค่ะเขาเอาเงินมาลงทุนมากมายมหาศาลนะคะแล้วพอเขามาอยู่นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็จะมานอนในเมืองศรีราชาในศรีราชามีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะค่ะที่นี่เป็นเชฟญี่ปุ่นค่ะแล้วเชฟก็มีประสบการณ์
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปีสำหรับอาหารญี่ปุ่นนะคะถ้าเกิดว่าเรามากินอาหารที่เป็นญี่ปุ่นแท้ๆค่ะก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ
และอีกสถานที่ที่จะทำให้ทุกคนหายคิดถึงญี่ปุ่น คือที่นี่ครับ J Park
ようこそしらちゃん
ようこそศรีราชา へ。
へ。
はじめまして。
はじめまして。
お名前は何ですか？
ゆらです。
あやかです。
私はアトです。
はい。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
ข้างหลังนี้นะครับคืออาคารจำลองของวัดคินคากุจิครับที่เกียวโตหลายคนน่าจะจำได้นะครับ หรือว่าเคยไปมานะครับ จริงๆตอนนี้บรรยากาศเหมือนที่ญี่ปุ่นมากๆเลย แต่จริงๆแล้ว ผมไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่นี่คืออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับこの服は何ですか？
巫女装束です。
อ๋อ นี่ก็คือชุดนะครับที่สุภาพสตรีที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ จะใส่ในศาลเจ้าที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ที่เจปาร์คเนี่ยร้านญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับน้องๆ อย่างเข้ามาพี่ก็เห็นร้านซูรุหะ อันนี้เป็นร้านขายยาชื่อดังจากญี่ปุ่น ด้านหลังนี่ Max Value ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ข้างในนี่แบบว่ามีอ่าทากุซังโนะทาเบโมโนะ
うん。
มีร้านอาหารของกินเยอะเลยこの魚は何ですか？
これは鯉という魚です。日本では幸運を呼ぶ魚と言われています。
อ๋อ ปลาคาร์ฟนะครับ หรือว่าโควินะครับ ที่คนญี่ปุ่นเรียกกันนะครับ ถือว่าเป็นปลามงคลในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเลยนะครับ ไปที่ไหนเราก็จะเห็นปลาคาร์ฟนะครับ มาให้อาหารกันหน่อย ว้าว ต่อไปผมขอชวนทุกคนไปขอพรจากเทพเจ้าที่ศาลเจ้าชินโตศรีราชากันครับ วัสดุในการก่อสร้างที่นี่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมด ช่างก่อสร้างก็มาจากญี่ปุ่น ทำให้ผู้ที่มากราบไหว้ได้ซึมซับและเห็นถึงวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างแท้จริงครับ มองจากโรงแรมริมทะเลในศรีราชา เราจะมองเห็นเกาะลอย จุดที่เราสามารถขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะสีชังได้ด้วยครับ โรงแรมในย่านนี้จะมีออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่น ที่แขกสามารถมาใช้บริการได้ ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็สามารถฟินผ่อนคลายกับการแช่น้ำแร่ร้อนได้ครับ ส่วนใครที่สนใจมาพักค้างคืน ที่นี่เขาก็มีห้องพักหลายรูปแบบไว้คอยให้บริการครับ ส่วนใหญ่มีอ่างอาบน้ำในห้องด้วย ถูกใจเพื่อนชาวญี่ปุ่นทีเดียวครับ
桜、桜。
หวังว่าทุกคนคงได้มุมมองใหม่จากการท่องเที่ยวชลบุรีและพัทยากันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
大切な人、それは私の友達。